เนาะ
ตัวนี้บ่อ้าย
บ่ตัวทางหน้านี่
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้ของไผซั่นนี่
ตัวนี้ของเจ้าของ
อ๋อ เจ้าของอยู่นี่เนาะ
จักไผมา เพิ่นมีลง ตามเพิ่นมาลง เฮาก็บ่ฮู้จักว่าไผมาลงเนาะ
อ๋อ
ก็พอดี
มีกล่องจับดีตัวนี้เนาะ
เพราะว่าเพิ่น โอ้ เพราะว่าเพิ่นสิ
มีอยู่สามตุกเนาะ
อ๋อ ผมนี่มื้อนี่ พี่น้องเอ้ย ใช้สามตุกนี่ได้บ่ 5 มื้อ 7 มื้อ
น้ำกินเนาะ
สองมื้อต่อตุก
โอ้ อยู่นำกันห้าคนพอได้บาดนี่ สายไฟเฮานี่ อ้ายคิดว่าประมาณจักก้อนี่ อันสายดำนี่
สายดำมันก็สิก้อนหนึ่งแล้ว พอก็ก้อนหนึ่งมันก็มี
ก้อนหนึ่ง 70 เมตรบ่ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย ลึกดีเลาะนี่ มืดแท้มืดว่านี่ ป๊าโธ่ อยู่เซโน พี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่เซโน เรียบร้อยเนาะ ฟ้าฝนตก มืดจื้อคืออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมกับบ่าวเชียงเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเชียงเนาะพี่น้องเนาะ กะสิมาเยี่ยมมายามทางครอบครัวทางน้องส้มโอ กับทางน้องรอดอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารอบก่อนหน้าเนาะ ทางบ่าวเชียงกะทางแม่ป้าจาดีมอบหมายให้ทางมาแจ้งครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องน้ำไหลที่จะใช้งานแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังติดขัดเรื่องเอาไฟฟืนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเนาะ พอดีกะทางบ่าวเชียงก็ได้ถามทางบ่าวเตียงทองเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานก็ถามว่าทางบ่าวเตียงกะงบจากไฟดึงเข้าไปในกระตูบเรานี่บ่มีพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะ มีแต่งบแค่เอาไฟลงจากมอเตอร์ ลงจากเสานี่แหละพี่น้อง ก็มีส่ำนี้พี่น้องเนาะ ขั้นตอนดึงต่อไปก็ถือว่ายังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ถือว่าโอกาสนี้ก็พอดีทางอ้ายคำเพิ่นก็มาพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับไฟฟืนที่บ่าวเชียงได้ใช้รบกวนทางอ้ายเพิ่นก่อนหน้าแหละพี่น้องเนาะ พอดีสิได้ถามพูดคุยนำกันแหละว่าเพิ่มเติมมีหยังแน่ แล้วก็ค่ามือค่าหยังหั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นเพิ่นเอาเสาหยังลงมาได้เลยพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าเพิ่นสิเอาไฟมาลงอีกบ่จักอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา มีแต่ว่าคลิปนี้พี่น้องเนาะ พูดคุยกันในคลิปเนาะ เดี๋ยวที่มาที่ไปจังจบคลิป แล้วก็ทางบ่าวเชียงสิพูดคุยกับทางแม่ป้าใจดีอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวสิให้คำตอบให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง คลิปนี้เฮามาพูดคุยเบิ่งรายละเอียดนำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เซโนครึ้มตกแฮงโดดได้ทางน่ะ โอ้ยเนาะ มันยากนี่ หยุด หยุด มาแต่ไสนี่
มาแต่ซื้อขนม
ปั่นเรียบร้อยแล้วรถบัดนี้เนาะ โอ้ คักแล้ว มาแต่ซื้อขนม ใช้ขนมนะ สองก้อนนี่
โดย
ก้อนเท่าไหร่นี่
ก่อน 500
เพิ่นก็ขายอยู่บ่ก้อนหนึ่งกะ บ่
1,100 1,100 1,300
เอากู ยไปแต่หึกนะบ่
หากไปเมื่อกี้นี้
ปั่นได้แล้วทางนี้กันเนาะ
แต่นี่มัน
เอาเนาะคอยขี่คอยมาคอยไป ไปพอแล้วเมื่อกระตุกเพื่อนชมเจ้าพอแล้วเดี๋ยวไปเสียงเข้าไปน้ำดังเด้อ เนาะสบายดีได้เด้อทางไอ้คำพี่น้องเอ้ย บ่พ่อกันเนาะบ่ได้พ่อกันนานตั้งแต่ให้อ้ายเพิ่นติดตั้งเดินสายไฟเฮือนของทางบ่พัด เนาะ พอดีอยากรบกวนถาม เกี่ยวกับไฟนี่แหละอ้ายเพราะว่ามีก็นี่แหละครอบครัวเพิ่นนี่แหละกับช่วงนี้เขาเข้ามารู้สึกว่าเห็นลักไฟแล้วนะ รู้สึกว่าสิมีไฟลงอีกนะก็เลยว่าเอ้า ถือโอกาสนี้ก็เลยสิถามพอดีอัน เดี๋ยวอ่ะเอานี่ไมค์ได้ซะเด้อเพื่อได้ยินเสียงเนี่ยจังหน่อยเนาะ โอ้ยอะไรอีกดอก นี่แหละพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อ โลโก้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะไฟฟ้าลาว
อ๋อ
ต้องห่วงเลยนี่เนาะ
ก็พอดีมื้อนี้ <laughs> ได้มา เฮ็ดอยู่หั่นเนาะบ่ได้มาตั้งเสาเข้าไปเพิ่นเจ้าของดินจัดสรรเพิ่นได้อีกตอนหนึงอยู่ในหั่น
อ๋อ
พอดีเพิ่นให้มา ต่ออยู่ในหั่นมันสิมี
ให้เอาไฟดึงเข้ามาแต่พุ่นหน่อยเนาะ
10 มันก็ได้10ปลายตอนก็พอดีสิไปรับดึงไฟไปรับใส่ตัวนั้นเนาะ
อันที่ว่าลักข้างหลังพุ่นบ่
แม่น
โอ
แต่ก่อนเฮาได้แต่ก่อนนั้นนี่ก็เอามาใส่นี่ก็โอ้แต่โดนเลยเนาะก็ยังบ่ได้ใช้งานมัน
้ โดย เอาสัพพอดีอัน
ก็พอดี
นี้เป็นมอเตอร์ของทางครอบครัวของทางน้องสมโอได้อ้ายเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แต่ว่าเอาลงแล้วมันบ่ได้ใช้งานเนาะ
แม่นเพราะว่าเอาลงไว้เฮาก็ใส่ก็ให้เนาะถ้าอยากใช้งานนี่มาต่ออยู่นี้ว่าซั่นซะแต่เพิ่นก็ยังบ่
คันสิเว้ากะ โดย แต่ว่า
เพิ่นยังบ่ได้ ต่อไปนำใช้
คือฮู้กันนั่นแหละเนาะ คันสิลึงไปพุ่นมันก็บ่มีสายฟืนสายไฟบาดนี้
ยันว่า สร้างเพิ่นมาก็เพิ่นมีทรายมาต่อจากเพิ่นจะมีแนวอยากใช้มาต่อเอาเนาะ
คันว่าสร้างเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่
แต่เพิ่นก็บ่ได้มีได้ใช้ก็ถือว่า
อยู่พี่เนาะอ้ายเนาะ
ยังบ่ได้ใช้งานเนาะ
ตัวนี้บ่อ้าย
บ่ตัวทางหน้านี่
ตัวนี้บ่ต
แม่นเพัราะว่าเฮา
วนี้ของไผซั่นนี่
ตัวนี้ของเจ้าของเพิ่นว่า
อ๋อเจ้าของอยู่นี่เนาะ
จากไผมาเพิ่นมีลงสร้างเพิ่นบ่ลงเฮาก็บ่รู้จักว่าไผมาลง
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ
ก็พอดี
มีกล่องจะดีตัวนี้เนาะ
<coughs> เพราะว่า
โอ้คักอยู่นะ
เพิ่นสิยังดนเนาะอันนี้เอาใส่ไว้เพื่อว่าเพราะว่าคิดว่ามันสิบ่ดนเลยสิได้ใช้งาน
โดย
ก็ได้ใช้งานเพิ่นก็ดีแล้วเนาะเพราะว่าฮอดหน้าฝนมามัน
โดย
ก็คิดอยู่ว่าคันบ่นั่นสิได้หาตู้มาใส่เพิ่นคือกัน
โดยแต่ว่าเฮาอยากใช้งานเร็วๆนี่แหละไอ้บัดนี้
เนาะ แม่นอยากใช้งานแล้วก็ อันนี้แต่ก่อนเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดเบื้องนั้นเนาะบัดนี้มันมีเบื้องหน้านะ เฮาสามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานอยู่เบื้องนั้น เพราะว่าก็บ่เกินอีก บ่ถึงอาทิตย์เนาะสิได้เปิดใช้งานตัวนั้น
อ๋อเดี๋ยว
เพราะว่าเฮาตั้งเสาเรียบร้อยแล้ว
คือ มอเตอร์ตัวนี้อยู่เสานี้เนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้มันมีเสาอยู่พุ่นแต่
แม่
โยกย้ายตัวนี้ไปพุ่นก็ได้แม่นบ่อ้าย
ได้เพราะว่าแต่ก่อนเฮาคิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดดำเนินต่อตัวนั้นหั้นนะเฮาก็เลยมาลงไว้นี้แต่มันถ้าเฮาจากนี้ไปมันสิมีเสาเหล็กมันหยังอีกมันสิหลายอย่างเนาะมันไกลมันก็
โดย
ไปงานนั่นนี่เฮาจะไปฮอดเบื้องนั้นคือสิพอดีกับแจดินเราเบื้องนั้น
สรุปแล้วนี่
เนาะเสาต้นนั่น
อันรักอันนี้เนาะ
แม่น
ตรงกลางข้างเฮือนอันน่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นมันอยู่แคมทางเลยพอดีอยู่กับหัวเราเบื้องนั้น
เพิ่นได้เพ้น ท่านใช่ว่าก็เฮาดึงมาแต่พุ่นไว้เนาะ
แม่นเฮาดึงจากหันมาใส่มาลงหันเลยแม่น
โอ้มันก็ใกล้กว่าอยู่นี่อยู่เนาะ อันนี้ไกลได้พี่น้องประมาณ100 เมตรพุ่นมาจักอันนี้เนาะ
แม่นมันต้องได้ใช้เสาเหล็กอีกจัก2เสาผู้บ่จักอันนี้เพื่อสิได้เนาะ
สองเล็กเล็ก เสาเล็ก2 3พุ่นแหล้ว
แต่อยู่หันเราสามารถดึงจากเสาปูนลงไปหาอาคารเพิ่นเลย ว่าซั่นซะ ถือว่ามื้อนี้จากการ
โดย
ฮู้จักว่า <laughs> อันนั้นบ่มื้อใดสิ
มีแต่ว่าอันมือได้สะอ้ายสิดึงสายไฟเข้าพุ่นเต็ม
อันนี้ประมาณ ก็เป็นว่าอีก 2-3 มื้อเพิ่นสิซื้อสายมาให้ เฮาดำเนินการก็ประมาณ2มื้อก็แล้วนั่นนะ
2-3 มื้อเนาะ
ประมาณ5มื้อก็น่าจะได้
โดย
ภายในอาทิตย์นี้น่าจะเปิดให้ใช้งานได้แล้ว
มีแต่ว่าเฮาสิรบกวนถ้าเป็นสายไฟดึงมาพุ่นเฮาต้องซื้อเองเนาะ
แม่น
ก็เป็น
เพราะว่าถ้าอยาก เพราะมันมีซ้ำอยู่เสานี้เนาะ
อิหยังก็ โดย
ถ้าอุปกรณ์ต่อจากนั้นแล้วมันสิมี แม่นได้ซื้อแล้วว่าซั่นซะเนาะ แต่ว่าเราสิย้ายให้
โดย
เนาะ
เอาซะเดี๋ยวรบกวนทางอ้ายเพิ่นย่างไปเบิ่งนำกันก่อนซะ
ยังไปเบิ่งเลยก็ได้
เพราะว่าสิได้ให้ทางอ้ายเพิ่นได้นี่มาติดตั้งให้นี่พี่น้องเอ้ย
ได้ เนาะมีแต่มีอุปกรณ์เพราะว่าอีกบ่เกิน5วันเฮาให้เปิดใช้งานได้เบิ่งนะ
โดย
แต่ก่อนน่ะเพิ่นบ่ได้มีตัวนั้นเนาะบัดนี้เพิ่น ได้เบิกจัดสรรอีกเบื้องนั้นก็ได้ต่อสายไฟเข้าไปอีก สิเป็นตะข่ายเข้าไปอีกนะ มันก็ได้มีเสาปูนอยู่ตรงนี้
โดย
เนาะของเฮือนน่ะก็จึงสิได้
อ้อมมาพุ่นเด้อเนาะ
แม่นของเฮือนยายเพ็ญยังสิได้ย้ายมาใช้พี่ให้เพิ่นเพราะว่าเฮาต่อมาแต่เพิ่นมันสายมัน ไกลมันสิหลายสายโพด
โอ้ยัง เพิ่นมายัง
อันนี้มา
ส่งน้ำบ่
อันนี้คือสิมันมาส่งน้ำ
ส่งน้ำแพ้นี่
คือสิมันส่งน้ำดื่ม
โอ้เพิ่นมายังลูกนี่ ส่งน้ำเจ้าบ่อ๋อ
สบายดี โอ้เกือบแล้วเด้อเนาะ
<laughs>
สบายดี
โดยไม่โต โอ้สั่งน้ำเนาะ
โดย
อ๋อมีจักตุกอ่ะนะ
สามตุก
มีอยู่3ตุกเนาะ
โอ้ กลุ่มจักมื้อเนี่ยให้3ตุกเนี่ยได้บ่5มื้อ7มื้อ
นี่พี่น้องเอ้ย น้ำกินเนาะ
สองมือตัวตุก
หรือ2มื้อต่อตุก
โอ้อยู่น้ำกัน5 คนพอได้บาทนี่
ที่ว่าเบิดแล้วเพิ่นมาเติมให้เพิ่นมาส่งให้
ตะกี้ฮัลโหลว่าจะกินก็ยากแล้ว
คนบ่รู้เนาะ
ตุกเท่าไรนี่นะ
เท่าไหร่8,000
8,000บ่
ตุก 8,000 บ่
โดยกี่6,000
อ๋อ
โอ้โรงงานน้ำดื่มมันอยู่ในบ้านเท่านี้ส่วนบ้านทางออกกันเลย
อันนี้อยู่บ้านเขานี่เนาะอยู่ทางแว่นี่แหละเนาะ
แม่น มังกรนี่แม่นน้ำดื่มมังกรนี่อยู่ทางออก
อ๋อ ใครอยู่เนาะง่ายเนาะคันว่าอยู่ไกลนะเพิ่นก็
เพราะว่า
บวกเพิ่มอีกเด้นี่
<laughs> ถ้ามันอยู่เขามาส่งอยู่สวรรค์ก็ จังเป็นตุกเท่าไหร่ 9,000 บ่จ๊ะ
โดย
ของโลมาเพิ่น
แปดตัว8,000ตัว
ฮะ
ปลาโลมาตัว8,000บ่10,000
มัน 10,000 นี่แต่ว่ามัน <laughs> เฮาก็บ่ฮู้จักบ่ส่วนหลายมีแต่เขาจ่าย
<laughs> แม่นหั้นแหละเนาะ
เพราะว่าเขาแก่มาแต่ในเมืองมันก็สิ แพงกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่แล้วมันค่าขนส่งเขาไกล
โดยเอาซะเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาน้ำเอาในมา คุยงานพี่ก่อนบาดนี้
เอาแล้วมาเบิ่งนี่ก่อน
นี่แหละไอ้คันว่าดึงมาก็สิ สิเอาดึงลงนี่ก่อนนะ
เนี่ยน้ำสิมี เอาลงมาใส่นี่นี่สิมี
โดย
เป็นกระดานไฟเนาะมีกระดานไฟมี
กระดานไฟ
เบรกเกอร์มีสวิตช์มีหยังข้างในแล้วเนาะก็มีดอกไฟสามารถใช้งานอยู่นี้
โดย กระดานไฟอันนี้ด้านลักนี่ใกล้ๆนี่เนาะ
แม่น
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ยง่ายแล้วบาดนี้
เขาก็จะได้ดึงมานี้เนาะ
แต่ว่าเราต้องใส่ลักเพิ่มอีกบ่
ถ้าว่ายังมันเกะกะก็ใส่ก็ได้ที่ว่าใส่ลักไม้ลักหยังให้มันสูงขึ้น
ใส่ ลักไม้เนาะลักหนึงเนาะใส่มาทางนี้เนาะ
เพราะว่าอันนี้มันต่ำเนาะ เวลาใส่งานอย่างนั้น
ดึงมานี่ลักหนึงเอาเป็นไม้จังไผ่ก็ได้เนาะเพราะคือของยายเพ็ญนี่
แม่นเพราะว่าเขายังเงายังสิย้ายเข้ามานี่เนาะถ้าเขาย้ายเข้ามานี่มันก็ดึงเข้ามาพี่มันก็บ่เกะกะหยังนี่เนาะ
โดย แม่นดึงมานี่อยู่เลยเนาะพอดีละ
แม่นถ้าเขาสิสลัก ถาวรก็มันสิสิ้นเปลืองละลาไปแล้วเขาก็บ่ได้ใช้งานมันเด้
โดย
เนาะอันนี้มันทราบว่า
มีแต่ว่าไปเอาเป็นลักไม้จังไผ่เนาะลักหนึ่ง
แม่น แม่น
อ๋อโดย
เดี๋ยวจะฮะเพิ่น <coughs> เวลามือมาเฮ็ดสิหามาค้ำให้เนาะให้มันวิด ให้มันปลอดภัยแล้วให้มันสูงขึ้น
โดย
เนาะ
มีแต่ว่าอันสายไฟเขานี่อ้ายคิดว่าประมาณจะก้อนี่อันสาย ดำนี่
สายดำมันก็สิก้อนนึงแล้วพอก็ก้อนนึงมันก็มี70 เมตร
ก้อนหนึ่ง 70 เมตรบ่
70 เมตรหรือว่า100 เมตรมันมีคงเฮาก็บ่รู้จักว่า
ประมาณ2ก้อบ่
บ่ก้อนเดียวก็100 เมตรก้อนเดียวแต่ว่าแล้ว
ใส่2เส้นบ่
แม่น
อ๋อก้อเดียวก็คำว่าสมมุติว่าก้อเดียว100 เมตรนี่คือจบเลยนี่เนาะ
แม่นฮอดเลยเพราะมันตัวนี้มัน
สายขาวได้ใส่บ่
สายขาวเราก็ได้ใช้เป็นสายดอกไฟสาย
อ๋อ
แม่นสายกับเสียบสายดอกไฟเราได้ใช้ มันก็สิมีแต่ สำนั้นมันก็บ่ยาวสายเอาสิตามเราสิใช้งานมันให้แล้วว่าเราสิเอาไปใส่จุดใดก็ใส่กระดานจุดใดเราก็
โดย
มีดอกไฟจักดอกมันก็
จังว่ากันอีกกันนะเนาะ
มันสิบ่ยาวมันก็สิบ่ยาวเนาะ
อ๋อโดยเอาซะ
ก็
เป็นว่าเดี๋ยว อีกจัก 2-3 มื้อเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
2-3 มื้อนี่เพิ่นลงสายมานี่เดี๋ยวโยกย้ายตอนนั้นมาลงมานี้เนาะ
แม่น
ลงมานี่แล้ว เฮาสิซื้อสายได้เด้อเฮาสิซื้อสายมาเองกับเป็นกระดาน
ได้ อุปกรณ์มันเนาะ
อุปกรณ์ต่างๆมีแต่ว่าเฮาอยากรบกวนทั้งอ้ายอันค่ามือหั่นแหละ
ได้
เนาะ แล้วก็พร้อมด้วยทั้งลักนี่เด้ออ้ายเด้อค่ะมีเด้อรวมหมดเลย
โอเค
โดยเฮ็ดให้เฮาเลย
เนาะอันนี้ก็เฮาก็จะได้หาเขากัน ดึงเข้ามาใส่งานจำนี้เนาะก็
โดยประมาณนั้นนะ
จะเอา 600,000 เนาะ 600,000
รวมทั้งลักทั้งอันนี้เลยเนาะแล้วบ่เลยเนาะ
แม่น เสียได้เลย
600,000 กีบพี่น้อย
เอาเข้ามาใน 600,000 กีบ
ค่าติดตั้งให้เนาะ
เป็นงานมาแล้วก็ให้ใส่งานได้ว่าซั่นซะ
โดย เอากะสิ มีแต่ว่ารอแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs>
คำว่ารอไฟลงมานี่กับบ่เชียงกันแต่ว่าบ่เชียงสิซื้อสายไฟมาให้ก่อนเนาะเบิ่งก่อน
เออก็ สิได้ ดึงไว้ๆนี่แหละนี่ฮะมัน
โดยไอ้ ใครอยู่บัดนี้ใค
พอเพิ่นยังเพิ่นสิซื้อสาย
รกลัวมันอยู่พุ่นอยู่เนาะ
แม่น
เอาดึงมานี่
ของเฮือนน่ะก็ยังสิได้ย้ายมาคือกันเพราะว่ามันดึงไปแบบนั้นมันนั่นก็สิได้ย้ายมาให้เพิ่น
โดย เนาะ เอาสาขอมุกขอบใจละลายได้เด้
โอ้เอาขอบใจขอบใจ
อทางไอ้คำ โดยอ่ะไม่แต่ว่า
พอดีมาแต่ตั้งเสาอยู่ในเห็นก็เลย
โดยอ่ะเฮาขอไม่นะ
กลายมาพ่อเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่มเติมก็ตัวนี้ลงพอได้เนาะอย่างอันนี้
เออ
โอ้ถ้าเป็นไปได้นี่ว่าจากมือนู้นแล้วเนาะ <laughs>
ยังมีเบอร์โทรเอาไว้ก็ได้
เขียนใช้เสานี่ก็ได้เบอร์โทรเจ้าน่ะ
อันโอ้
มีเปิด
ดินทานได้มีบ่
เป็นเปิด
นี่นี่
เอาบิดให้เพิ่นแหน่
เอาอันนี้
บ่นะเอาหยังละบัด
อ๋อท่านฮะนะนี่เขียนใช้คางนี่ กี่ท่านไฟนี่เขียนใช้คางทั้งลุ่มนี่เพราะมองพลบชาติใช่นี่ไล่อยู่ดอก
เขียนบิ๊กก็บ่ได้
เอานี่บ่
นี่ไอ้นี่ ใส่รถนี่พืชนี่เบอร์โทรนี่แจกเบอร์โทรเลย เอาอะไร บนชาติใช้กระช่องชิบลึกหรอกอยู่นี่อยู่ นี่เบอร์โทรตั้งเถื่อมา นั่นเดี๋ยวโทรหาเราพอได้นั่นพี่น้องเอ้ย ไหน ยังเด็กท้ายเด็กยังไงนะ
สามนะ
สามบ่ คือเด็กห้าแท้สามกะโอ้บ่ผ่านแบบนี้เด็กสามนี่นะมันบ่แม่นได้นี่
เด็กยังบ่ได้
<laughs> ลบทิมตัวหน้าเอาไหมเขียนไหม
ไปได้ไปเอา ไปได้ไปเอาแบบมันอาจารย์ให้เลขรถ
มันบ่แม่นแล้วแบบนั้นเนาะ
เอา
เอาลบช้า คือแบบนั้น เพิ่มอีกบ่ ขึ้นชื่อเนาะ โอเค เรียบร้อยบาทนี่
เวลาใส่งานมันอยู่นี่เลยก็ดีแล้วเวลาใส่งานเพิ่นมีปัญหาให้โทรหาเนาะเพื่อนเราอยู่มอๆนี่
โดย แม่นั่นแหละเนาะ
เออ
เอาบาทนี้มาพี่ทั้งน้องๆหนูๆเขาเป็นนี่ใดพักหญ้า ขี่พุ่นขี่แกบ ได้ลงใส่แล้วบ่
ใส่ไปทาง
ฮะ
ใส่ทางนั้นแล้วก็ใส่ทาง
โอ้อะ
มักพริกใส่
พาไปเสียงเลาะเบิ่งแน่เนาะใส่เขาใส่กันแล้ว
เบิดแล้วมักพริก
อันขี้พุ่นเบิดสักกองแล้ว
ยังบ่ได้ทานเบิด
โอ้นี่บ่
โดย ป้า
อันนี้จูดหรือบ่นี่นะ อันนั้นเหลือแต่ขี้แก๊บตัวนั้นเนาะ
ขี้เก็บกับขี้งัวสอบหนึ่ง
อ๋ออันน่ะขี้ฝุ่นยังอยู่บ่มีตู้
ยังอยู่
โอ้
อันพอตัวยังมันเช้าหากันนั่น ยันพอตกยันมันละลายไป
นี่เนาะ
<laughs> มันคือหมักบวบ
ปลูกต่ออีกเนาะ
โดย ปลูกแตงขายนั่น
ได้ใส่แล้วพอเสียง
อัน
กันนะ
โตพี่น้องเอ้ยเนาะ กินขิวขี้งัวกุ้มๆนี่
โดย
หอมบักแท้นี่
เดี๋ยวนี้
ให้ได้เอาใส่แล้วบ่เลยบัดนี้เนาะ
โดย
พอได้พอมันงามเนี่ย ดีแล้วบัดนี้
หาตัวมันใหญ่หาตัวมันใหญ่ขาดก่อนเด้อ
เอาพอดีอัน เฮาเอาสร้างทั้งไอ้คำเพิ่นมาพูดคุยเรื่องไฟเรื่องมีตู้เด้อ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นมาตั้งเทื่อเฮาบ่อยู่เพิ่นมาถามเลยสิว่างงได้
โดย
เดี๋ยวแจ้งบอกล่วงหน้าก่อนเด้อเพราะว่า
โดย
ถ้านี่ เพิ่นฝังลักเพิ่นนั่งฝังลักไฟมานี่แล้วเพิ่นสิดึงเข้าไปพุ่นแหละ เพิ่นสิย้ายจากมอเตอร์ของชุมเจ้าน่ะมาลงใส่เสาตัวนี้ เดี๋ยวอันเดี๋ยวสิดึงสายเข้ามาตัวนี้เดี๋ยวเข้าเฮือนชุมเจ้าเข้ากระตุกนี่
โดย โดย
เพิ่นว่าประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละ
โดย
เด้อ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นว่าเพิ่นย่างเข้ามารถถามเดี๋ยวงงนะเดี๋ยวว่าบ่เสียงบ่บอกอีกเด้เนาะ
โดย <laughs> ดีคือกันมาอยู่นี่
โดยพอมันใกล้เด้
โดยสุคนไกลก็ดอก
ไอ้พุ่นมันไกลแล้วเราต้องเสียซื้อลักมาเพิ่มอีกเด้
โดย
อันนี้แค่นี้มันใกล้แล้วบัดนี้มีแต่เฮา เอาไม้จังไผ่มาใส่นี่จักลำนึงแล้วก็ดึงไปนี่ สามได้เฮือนดึงเข้าเฮือนใหญ่ โดยเอาดีแหละเป็นได้ทั้งพอไปนั่นล่ะบ่
ยัง
เนาะยังเห็นเอาเรื่องหั่นเนาะกินนี่
น้อยก็ปลูกหันปลูกนี่ว่าจะไปทำงานเอาปลูกหันปลูกนี่ซะก่อน เพราะว่านี่ก็ใส่ฝุ่น
คือว่างานล้างรถได้ไปถามแล้วบ่
ยังไปแล้วเขาเอาคนแล้ว
เขาเอาคนแล้ว
โดย ยังแต่โตอยู่ในตลาดนี่แหละ ถามชองหมองเลยแล้วก็ดีอัน
งานตลาดตอนเช้าตอนหยังสิบ่ได้มีบ่ ตลาด
เช้า
ตอนเก็บเมี้ยนนะ
มันก็มีพวกอันขาย ของยังก็ของเย็น แต่ว่ามื้อนั้นเจะของก็เจ้าบ่ลง ว่ามื้ออื่นจะไปปลูกก่อน ปลูกมะฮุงแน่ใส่นะ เอาเบี้ยมะฮุงมาจะไปปลูก
ปลูกของปลูกของพังก่อนเนาะ
โดย
คันว่าให้เราไปหาเลาะงานที่เราก็บ่กล้าไปบ่
บ่กล้าไปแล้วบ่จักไปแล้ววัน บ่ให้แม่พาไปแม่ถาม หาของฝากก่อนเด้อ
ไม่ยังนะ อย่าเผาได้อย่าเผาปิดได้เอามือให้ยันบ่ได้กินอย่าเพิ่งไม่ตุ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเย็นๆเด้อ
บางทีก็เก็บบ่ได้บางทีนะ
เพราะว่าเฮาเอามือยันบ่ได้กินเนี่ยมันสิเสีย เดี๋ยวแป๊บนึงเจ้าว่าสิเอายังให้กินนี่นะ มังอื้อ
โดย
โอ้ยเอาไว้ให้มันแก่ก่อนไม่ตู้เด้อ
อันนี้เอาไปวานซ้ำนี่แหละมันเขาเจ้าว่ามันยังบ่แก่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มันยังอ่อนอยู่
ตัวนี้เอาไปห่อแล้วปุ๊บปงปับเอาไปปรับเลย
มะเขือมะพริกเนาะ
โดย
อ๋อไปขายบ่
ไปขายหวาน
เบิดเด้หะเนาะนี่เด้
โดยเก็บออกตัวมันกี่ได้ยังหั่นนะแล้วเราใส่ฝุ่นใหม่แล้วมาให้มันเกิดใหม่ไปกองใหม่
นั่นแหละยังเอามาอันนี้ใหม่แล้วจัง มันขึ้นแล้วจังเอาไปขายไหม
โดย เก็บเอาเมื่อวานตัวกี่ได้กี่เด็ก
มีแต่ว่าช่วงน้ำช่วงนี้ก็อดย่อมไปก่อนเด้อช่วงนี้เด้อสาม
โดย
ไผลงมาก่อน
โดย
เดี๋ยวเชียงมาพูดคุยกับเพิ่นแล้วนี่แหละ
โดย
เดี๋ยวจังสิสำบายแล้วบัดนี้ ให้หดผักหดหญ้าก็มันจังง่ายแน่ มีหยังอะนะ
สิไปวัดคุ้มหมักบวบ มันหน่อยเดียวนึงหมักบวบ แตงปลาไหลในหมักแตง
โดย
ไปปลูกอยู่หันกระสบดึงบอก
โอ้เนาะเสียงหลังแท้อย่าเพิ่นนี่มาโอเคเนาะบัดนี้ปะมีแต่ว่า
โดย
ตามนั้นแหละบ่เชียงมาแจ้งเพิ่มเติมนี่เด้อ
โดย
โอ้ยบ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาให้ซ้ำ
โดยอันคำเพิ่นมาแลนโทรหาแม่นบ่
ผมบางเทื่อเฮามีเบอร์โทรอยู่บ่เป็นหยังดอกเฮาสิโทรถามเพิ่น
โดย โดย
บ่ยากดอก
โดย หญ้านี่บ่ได้ทิ้งนะหญ้าเอาไว้มันเน่าเป็น เสือปุ่น หญ้ามันเน่า มันดอกมันยังแล้วเราก็จูด
เอาตามนั้นเลยซะเด้อ
โดย
มีแต่ว่าพุ่นละมื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวเขามาใหม่เนาะเดี๋ยวพูดคุยกับทาง
โดย
แม่ป้าเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นสิ
โดย
เพิ่มเติมแบบใด
โดย
โดย
มื้อนี้ก็พูดคุยแบบชี้แจงนำกันก่อนเพราะว่าก่อนหน้าก็คือเฮายังก้ำกึ่งอยู่เพราะว่าตอนแรกนึกว่าทางบ่เตียงเพิ่นสิเอาสายไฟดึงมาซิยังบ่เข้าใจนะพอดีบ่เสียงโทรคุยกับเพิ่นแล้วเพราะว่างบทางเพิ่นน่ะเบิดแล้วมีแต่เอาลงจากเสาหั่นซื่อๆ
โดย โดย
นั่นน่ะมีแต่ว่าต่อไปกันจะเอาลงมาลงนี่แล้วก็ดึงมาพี่
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยผลได้อันนี้เอาโอเคได้อซะเด้อมื้อหน้ามื้อในบ่ได้ซื้อของฝากของต้อนมาซ้ำมื้อนี้
โดย
โดย
ได้ชิ้นหมูเด้อมื้อนี้
ฮะ
ได้ชิ้นหมูเด้อมาผาก ชิ้นหมูประบุญ
อ๋อทางบ่บุญเข้ามาบ่
โดยเพิ่นไปซื้อเครื่องให้เด็กน้อย
พา ไปซื้อเสื้อนักเรียน
หันโอ
โดย้ซื้อเมี่ยนเพิ่นว่า
ซื้อไว้เนาะ
บัดฮอดมื้อเลยไปซื้อเรื่องแพง
เอาดีแล้วซะเนาะ
โดยอ่ะได้ไปโอ้สบายดีเพิ่น
โดย เอาสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายด
เด้
ี
อโดยเอาเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเสียง เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเสียง
ไปตามนั้นเดี๋ยวเนาะงานการก็ลองหาถามเบิ่งเนาะ
โดยว่ามื้ออื่นแล้วจะเข้า
ลองถามหาเบิ่ง
ไปสิเบิ่ง
พอได้ เฮ็ดงานนำหั่นแหละ โอ้น้ำก็ขังอันนี้เนาะ
โดย บัดนี้หันมันแบบไหนเฮาจูดแล้วแล้วยันฝนตกใส่โตเนื้อเสื้อพุ่นแล้วมันสิไหลออกใส่กระสอบยัดเข้าตารางบัดนี้
โดย เอาเนาะตามนั้นละพี่น้อง พูดคุยนำกันแบบพอคร่าวๆก่อนมื้อนี้พี่น้องถ้ารอเบิ่งตัวจริงนำกัน มื้อเพิ่นลงพุ่นแหละพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็เพิ่มเติม เดี๋ยวบ่เสียงเข้ามา แจ้งทางครอบครัวเพิ่นแล้วก็แจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง FC นำกันเบิดสุขุสุคนนะครับได้ฮู้เบิ่งนำกันอีก ทีหนึงเนาะสำหรับทาง ไฟฟืนบ้านของทางน้องส้มโอหรือว่าทางน้องรอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ ใช้สะดวกสบายแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือฮู้กันแหละพี่น้องเอ้ยไผเอาลงจากเสาหั่นแล้วก็ เท่าไรเรือนเลยเนาะยังบ่ได้ใช้งานเลยพี่น้องเอาลงไว้ซื่อๆถ้าจะใช้งานก็มีแต่ว่าดึงสายไฟแล้วไปเสียบปลั๊กเอาอยู่พุ่นมันก็โอกาสมันก็แทบจะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เนาะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสุขุสุคนสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ พบเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ